คุณหนุ่มพี่หนุ่มว่าคุณอูรบกวนถามเลยครับแบงค์เขาจะมีมาตรการอะไรมาจัดการลูกหนี้ที่ชักดาบไหมมาตรการอะไรล่ะก็จะไม่มีมาตรการแล้วก็ฟ้องเนี่ยก็แค่นั้นแหละครับ ฟ้องพิพากษาตามยึดทรัพย์อายัดทรัพย์มีอะไรให้เขายึดไหมล่ะไม่มีก็จบแค่นั้นแหละก็เหมือนเดิมอะพี่หนุ่มก็คุยกับผมมาหลายรอบแล้วนี่ <laughs> ก็เหมือนเดิมแหละครับอืมนะเหมือนเดิมนะครับ อืมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรหรอกพี่หนุ่มต้องกังวลหรอกครับคุณชุติการสวัสดีครับคุณชุติการบอกว่ามีบัตรเครดิตโดนฟ้องสามบัตรค่ะตั้งแต่ปีหกหนึ่งค่ะ แต่มีบัตรเครดิตโลตัสประกาศจะยึดบ้านเพื่อขายทอดตลาดแล้วค่ะทำไงคะก็ไปคุยกับมันนะครับพี่ทำอะไรไม่ได้ มันประกาศขายทอดแล้วเหรอครับ ถ้ามันประกาศขายทอดก็ทำอะไรไม่ได้ครับพี่ต้องไปเจรจากับมันนะครับ อืม คุณชุติการบอกว่าบริษัทมหาสินทรัพย์เจโทรทวงหนี้เกือบทุกทุกวันมีการขู่จะยึดบ้านไปขายทอดตลาดพอเราบอกว่าโดนยึดไปขายทอดตลาดแล้วเขาก็หยุดโทรหา <laughs> บอกว่าจะยกเรื่องหนี้คุณให้ไปให้ธนาคารซิตี้แบงก์บริหารเองค่ะอ๋อ อืมเหมือนเขาขู่มั่วไปเรื่อยนะ อ่ะก็ค่อยๆแก้ไปครับพี่ชุติการนะครับอืมค่อยๆแก้ไป ผมก็จะตอบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่ได้นะเวลาปัญหานี่มันต้องมานั่งคุยกันนะเออต้องมานั่งคุยกัน ก็ทำให้ดีที่สุด คุณ เอ่ออะไรอะอ้นนะฮะคุณอ้นซาลอน เจ เอ็ม ที ขนาดยี่สิบเอ็ดปียังโทรมาทวงเลยนี่ อ๋อมันก็ทวงมั่วๆเหมือนกันเผื่อได้ไง <laughs> ก็อย่าไป ก็อย่าไปให้เขาสิบอกโอ้ยคุณ ก็เป็นหนี้จริงอะนะแต่ยังอุตส่าห์คุณคุณยังอุตส่าห์ ทวงอีกเหรอโอ้โห ลืมไปแล้วนะเนี่ยเออเดี๋ยวมันก็จะด่าแล้วเป็นหนี้แล้วมันจะจ่ายเออบอกเออเป็นมึงมึงจ่ายไหมล่ะ <laughs> ยี่สิบกว่าปีอะ คือเราก็ทีเราก็ต้องพูดก็ผมพูดตรงๆอะเหมือนผมอะ ผมเป็นหนี้เยอะแยะหมดเลยพูดตรงๆไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าดราม่าหรือว่าทำตัวเป็นคนดีไม่เคยจ่ายเลยจริง เป็นหนี้อยู่เป็นล้านอะชักดาบเลยจ่ายอยู่แค่ไม่กี่ไม่กี่บาทเองที่เหลือผมก็ไม่ที่เหลือผมก็ปล่อยทิ้งหมดอะ อืม ที่เหลือผมก็ปล่อยทิ้งหมดอะ <laughs> ไม่เคยจ่าย ตอนแล้วตอนนี้ถ้าเกิด ไอ้บัตรที่ผมไม่เคยจ่ายแล้วมันมาลดให้ผมเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังไม่จ่ายอยู่ดีนะ <laughs> ไม่รู้จะไปจ่ายทำไมหมดอายุความหมดละ คุณชัยวัฒน์อุ้ยเป็นพระเหรอฮะหลวงพ่อหลวงพี่ อ๋อไม่ได้จ่ายหนี้บัตรเอ้าหลวง หลวงพ่อบวชแล้วไม่เป็นไรมั้งครับเดี๋ยวเขาคงยกหนี้ให้เปล่าไม่ได้จ่ายหนี้บัตรตั้งแต่หกศูนย์ตอนนี้ก็ห้าปีแล้วเขาไม่ฟ้องมีผลอะไรไหม เดี๋ยวผมดูก่อนหลวงพระพระ หลวงพ่อ หรือว่าตอนนั้นเป็นบวชบวชอยู่ครับ อืมตอน อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับก็ห้าปีแล้วเขาไม่ฟ้องมีผลอะไรไหม ก็ถ้าเป็นหนี้บัตรไหมไม่ฟ้องห้าปีหมดหมดอายุความแล้วครับ ครับ ก็หลวงพ่อก็ไม่ต้องไม่ต้องแล้วครับเขาคงไม่ฟ้องถ้าฟ้องก็หลวงพ่อก็ไปสู้ในศาลนะครับอืม หลวงพี่เลยเรียกหลวงพี่หลวงพี่ก็ไปสู้ในศาลนะว่าอายุความขาดแล้วเออ อาตมาก็ ไม่จ่ายแล้วเพราะอายุความขาดแล้วนะครับหลวงพี่ก็ต้องไปแบบบอกเขาแบบนั้นนะครับอืม คุณติงต้องบอกว่าหนี้บัตรเครดิตอายุความห้าปีหรือสองปีคะสองปีครับ หนี้บัตรเครดิตอายุความสองปีครับ พี่หนุ่มบอกว่า ผมกลัวเจ้าหนี้ทวงหนี้บ่อยๆแล้วจะโดนเทอ๋อไม่เป็นไรหรอกก็รอให้มันโดนเทไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวมีอะไรไลน์มาคุยกับผมก็ได้เดี๋ยวผมไล่ออกให้คนนึงแล้วพี่หนุ่มเข้ามาแทนก็ได้ เออ เดี๋ยวเราถึงจังจังหวะนั้นก่อนแต่บริษัทผมไม่ได้มี โอทงโอทีแบบพี่หนุ่มได้ เดือนสี่ห้าหมื่นนะไม่ไหวมั้งครับเพราะว่าผมไม่ได้ กลับไปดึกผมก็เนี่ยรีบกลับบ้านมาตัดไลฟ์ตลอดไม่โอทีลูกน้องผมไม่ค่อยได้เยอะหรอก คุณนนทวิทย์กรมบังคับคดีมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ กรมบังคับคดีมีขั้นตอนอะไรบ้างก็พอถึงเวลาที่ลูกหนี้ โดนยึดทรัพย์ไม่ไม่ใช่สิโทษทีโดนพิพากษาเขาก็ออกมาคำบังคับนะครับแล้วก็ ก็ไล่ตามยึดทรัพย์กรมบังคับคดีไม่ได้ไปไล่ตามหรอกเจ้าหนี้ไปไล่ตาม พอเจอทรัพย์ก็ไปแจ้งกรมบังคับคดีให้มายึด ครับ ประมาณนั้น <laughs> นะก็แจ้งกรมบังคับคดีให้มายึด ครับผมขั้นตอนก็มีประมาณนี้พอยึดเสร็จเขาก็ประกาศขายทอดตลาดประกาศขายทอดตลาดก็ ก็เช็คบิลเรียบร้อยก็เอาขายได้เท่าไหร่เคลียร์หนี้เคลียร์สินกับเจ้าหนี้ที่อ้าวเหลือหนี้เท่าไหร่เหลือหนี้เท่าไหร่กับเจ้ากับลูกหนี้ก็ให้เจ้าหนี้ไปตามสืบทรัพย์แล้วก็ไปตามบี้ลูกหนี้กันก็ต่อไปก็แค่นั้นขั้นตอนก็เป็นประมาณนี้ครับ คุณชุติการเป็นหนี้บัตรของธนาคารไทยพาณิชย์จากเงินต้น เจ็ดหมื่น กลายเป็นแสนสามไม่ได้ส่งมาห้าปีแล้วเขาบอกหาเงินมาปิด เงินก้อนใหญ่ หกหมื่น บาทแล้วจบกันแต่เรายังไม่มีก้อนขนาดนั้น อืม ก็ถือว่าเขาก็ลดให้นะครับก็ดีนะเขายังลดให้จากแสนสามถึงหกหมื่นอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะครับพี่ชุติการแต่ว่า ถ้าเกิดเขามายึดบ้านพี่แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าผมว่าถ้าแค่แค่หกหมื่นกับ ได้บ้านคืนมันก็คุ้มนะ เออ นะมันก็คุ้มนะครับอืม คุณลูกออนไม่ว่าเขาจะขายหนี้หรือไม่ขายอายุความก็สองปีเหรอคะใช่ครับคุณอุก็คือนับตั้งแต่วันเราไม่ได้นับตั้งแต่วันที่เราไม่ได้จ่ายหนี้ครับ สองปีครับ เออสองปีฮะ คุณชุติการบอกว่าเจ้าหนี้โทรมาทวงหนี้ขู่สารพัดค่ะยึดทรัพย์สินบ้างยึดเงินเดือนบ้างยึดที่ดินบ้างเราจะสืบว่าคุณมีทรัพย์สินบ้างจะยึดหมดเขาจะมีสิทธิ์เขาว่าเขามีสิทธิ์ทำเขามีสิทธิ์ทำไหมถ้าเกิดเขาฟ้องแล้วมีคำพิพากษาแล้วเขามีสิทธิ์ทำ อืม มีสิทธิ์ครับ คุณติงต้องบอกว่า ใช่ไหมชื่อนี้ป่ะ ที่ดินมีกรรมสิทธิ์สี่คนเจ้าหนี้ฟ้องยึดทรัพย์คนที่เป็นหนี้ได้หรือไม่ได้ครับยึดทรัพย์ไปขายทอดตลาดได้ครับ คุณเคเจบ้านโดนกรุงไทยยึดเป็นหนี้ล้านแปดแต่ธนาคารให้เราไปซื้อคืนสองล้านเจ็ดตอนนี้เครียดมากค่ะหาทางออกไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะ ธนาคารเราเป็นหนี้ธนาคารกรุงไทย แต่ธนาคารยึดไปนี่ยึดไปหรือขายทอดตลาดแล้วธนาคารซื้อไป เออ ต้องให้แน่ๆนะครับ ถ้าเป็นหนี้แค่ล้านแปดทำไมต้องไปจ่ายสองล้านเจ็ดล่ะ อืมถ้าไปจ่ายสองล้านเจ็ดเพราะว่าเขาซื้อไปแล้วหรือเปล่าเขาซื้อขายทอดตลาดไปแล้วหรือเปล่า อืมเขาซื้อไปแล้วหรอมั้งครับก็ซื้อทรัพย์สินเป็นของเขาไปแล้วเขาซื้อจากขายทอดไปแล้วเขาจะขายเท่าไหร่ก็ได้ครับอืมคุณขวัญตอนนี้อยู่ช่วงขายทอดตลาดแต่ทำงดขายไว้หนึ่งปี จ่ายตามเกณฑ์ให้ไปเป็นปกติมีผลอะไรอีกไหมคะ ก็ก็อีกหนึ่งปีก็ต้องไปต่ออีกอะครับต้องไปหาจ่ายไปต่อเขาอีกอะครับอืม ก็ต้องไปคุยกับเขาอะเดี๋ยวพอครบปีเดี๋ยวมันก็เอามาขายอีกอะ คุณเคเจว่าเขาซื้อไปแล้วค่ะเขาซื้อไปแล้วเขาก็จะขายเท่าไหร่ก็ได้ละครับถ้างั้นเขาขายตามราคาประเมินละครับ เออคือผมแนะนำพี่ไม่ใช่พี่ไม่รู้พี่หรือน้องนะคุณเคเจนะครับ ง่ายๆเลยครับ คือบางคนก็บอกก็มึงพูดได้นี่ ไม่ใช่นี่มึงนี่ ก็เข้าใจแต่พี่เครียดไปไม่ประโยชน์พี่ปล่อยวางไปเถอะ ปล่อยวางไปครับบ้านมันก็ไม่ใช่ของเราแล้วปล่อยไปเถอะพี่จะไปแบกรับไว้ทำไม อย่าไปคิดว่าบ้านมันเป็นของเราดิเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าตอนที่เราซื้อเรายืมเงินเข้ามาซื้อ สมมุติบ้านราคาสองล้านเราดาวไปแค่สองแสนนี่อีกตั้งล้านแปดเรายืมเงินเข้ามาซื้อนะ ไม่ใช่เราเอาเงินไปซื้อสองล้านมันไม่ใช่เงินเราอ่ะมันเป็น นั่นแหละคิดให้มันง่ายๆก็ต้องปล่อยวางอะครับ อย่าไป ยึดติดอะไรครับถ้ามันถ้ามันปล่อยวางได้มันก็ก็คือเอาเขาเรียกว่าเอามันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นเช่นนั้นแหละ ภาษาผ้า มันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับไม่มีเงินจ่ายเขาก็มันไม่มีก็ให้ทำยังไงอ่ะมันก็ไม่มีมันก็ต้องไม่มีก็ปล่อยไป อืม นะต้องปล่อยวางนะครับ คุณทวีสินนะฮะบอกว่าเหมือนธนาคารจะขายหนี้ต่อให้กับบริษัททวงหนี้ไปแล้ว จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างตามเงินที่มีแต่ขั้นต่ำ สามพัน ไม่ประโยชน์หรอกครับจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างถือว่าผิดสัญญามันจะเล่นคุณเมื่อไหร่ก็ได้อืมจริงๆไม่มีประโยชน์หรอกผมบอกเลยจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง คุณชุติการบอกก็อยากปิดนะคะ แต่ยังไม่มีเงินก้อนค่ะ อีกอย่างมีหนี้หลายบัตรค่ะ พอเคลียร์บัตรนี้เสร็จบัตรอื่นก็มารุมจะยึดทรัพย์ต่อ เลยไม่ปิด เออดีแล้วล่ะครับไม่ต้องปิดแต่เขามีหลายต่อต่อเรียงคิวอ่ะ คิดถูกแล้วครับ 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 ถ้าเรา เคลียร์ตัวนี้จบเดี๋ยวเจ้าอื่นมันก็มารอคิวอายัดต่อ เหมือนผมใช้คำว่าเรียงคิวลงลงแขกอ่ะ เจ้ามันก็มายึดต่ออีกอ่ะ อืม นะ ก็ถ้าคิดอย่างนี้ได้ก็ดีแล้วครับ จะได้โล่ง คุณบุรินทร์บอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต กดเงินสด มาทำร้านอาหาร แต่ส่งไปนานมากแล้ว ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปีธนาคารโอนหนี้ไปฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริษัทกฎหมาย ล่าสุดฝ่ายบริษัทโทรมาว่าจะฟ้อง คำถามนะคะ ควรปล่อยฟ้องแล้วควรไกล่เกลี่ยไหม ถ้าเป็นหนี้เอ่อ บัตรเครดิตแล้วกดบัตรเครดิตอายุความหมดไปแล้วครับ เจ็ดถึงแปด ปีน่าจะหมดอายุความนะครับ ถ้าเขาฟ้องก็เขียนคำให้การไปสู้เลยครับ อืม ไปเขียนคำให้การสู้เลยครับ ยกฟ้องครับ เออมา ถ้าจะให้เขียนคำให้การให้ก็มาจ้างบริษัทผมก็ได้นะ <laughs> รับจ้างเขียน สามพัน บาทนะครับ แต่คุณต้องยื่นเองนะครับ คุณเอไม่รู้ฟังอยู่โบเนี้ยคุณเอ คุณเอนี่ยกฟ้องไปเรียบร้อย นะครับ แล้วก็เรียบร้อยไม่ต้องจ่ายเลย เอาง่ายๆ หมดอายุความนะ เป็นแสนคุ้มเลยนะ เสียแค่ สามพัน นะครับ ถ้าสนใจก็ไลน์มาคุยนะ ถ้าโดนฟ้องนะ เออ แต่ต้อง แต่ต้องมีข้อมูลให้ผมดูก่อนนะครับ ว่าสู้ได้เปล่า ถ้าสู้ไม่ได้ผมก็ไม่เขียนให้นะ เพราะว่าคุณเสียให้ผม สามพัน ไปก็ไม่มีประโยชน์ นะครับ อืม คุณติงต้องบอกว่าน่าเห็นใจลูกหนี้ที่ไม่มีเงินจะไปตัดยอดหรือแฮร์คัต เงินจะกินรายเดือนก็ยังไม่มีหนี้สิ อืม ครับ ก็ถ้าไม่มีเงินจะกินก็เลิกคิดเรื่องหนี้แหละครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันละครับ เลิกคิดไปเลยว่าจะใช้หนี้ให้ใครอ่ะ เออ นะไม่ต้องคิดนะ เอา เอา เอาให้รอดก่อน เอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับ อืม คุณบุรินทร์บอกว่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวติดต่อไปนะฮะ ก็รอเขาฟ้องมาก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วค่อยคุยกันนะครับ เพราะว่าผมจะมีทนายเขาเขียนให้ แต่ผมไม่ได้เขียนเองนะ ถ้าผมไม่ใช่ทนายนะครับ บอกก่อน